ถ้าแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เจ้าหลี่ยี่จะสามารถรับฝ่ามือนั่นได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เออมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิเออเออเออ ฝ่ามืออะไรจะรุนแรงถึงเพียงนี้ เอ๊ะ ไม่ได้การ นายน้อยหยุน รอข้าก่อน นายน้อยหยุน ข้ามาช่วยท่านแล้วเออเหรอหลี่หยุนเซียว เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะ ถ้าเจ้าตาย ใครจะรักษาการบาดเจ็บของข้ากันล่ะ เออ ไม่ใช่ ข้าล้อเล่นนะ <coughs> ข้านะไม่เป็นอะไรหรอก แต่จะสบายกว่านี้ ถ้าอ้อมกอดนี้เป็นของท่านอาจารย์ด้วยนะ เอ๊ะ หลี่หยุนเซียว เจ้าน่ะ พูดบ้าอะไรของเจ้าเนี่ย <laughs> เจ้าหลานชาย ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้าไม่ได้เป็นอะไร แต่เกิดว่าเจ้ายังสามารถพูดเกี่ยวเหล่าสตรีได้เช่นนี้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เป็นไรจริงๆ <laughs> แต่ตอนนี้ถึงคราวของพวกเขาแล้ว ไหนขอข้าดูหน้าชัดๆ ของไอ้ทรยศของตระกูลหลีสักหน่อยสิ เออผู้บัญชาการเฉินขอพวกข้าไปดูด้วยสิ เอ๊ะ นี่มันใครกันล่ะเนี่ย จะเจ้าลิงตัวนั้นมันหายไปได้อย่างไรกัน เมื่อกี้ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนี่ ว่าเจ้านี่มันโดนฝ่ามือของหลี่หยุนเซียว แล้วแบบนี้มันกลายเป็นคนอื่นได้อย่างไรกัน นั่นนะสิ ไม่มีทางหรอก ข้าก็เห็นกับตาว่าเขาโดนฝ่ามือนั่นไปจังๆเลย เจ้าบ้าหลี่ยี่นั่นมันสามารถหนีไปได้อย่างไรกัน ข้าเองไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไรเลยนี่ เอ๋ ความรู้สึกนี้ ด้านหลังของข้า อย่าเพิ่งสนใจว่าเจ้าหลี่ยี่นั่นมันสามารถหนีไปได้อย่างไรกัน ตอนนี้ดูท่าว่าคนที่สวยสุดๆ น่าจะเป็นข้ามากกว่า เออ นายน้อยหยุน ค่อยๆลุกนะขอรับ หลี่หยุนเซียว เจ้าว่าพวกเราควรจัดการกับเขาอย่างไรกัน เฮ้อ จัดการ จัดการอะไรกับข้าอย่างนั้นเหรอ ข้านะเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ของกองทัพราชสีห์ทองคำที่มีทหารถึงสี่แสนนายนะ อีกทั้งข้ายังเป็นขุนนางตำแหน่งสูงในพระราชวังอีกด้วย เจ้าจะลงโทษข้าอย่างไรกัน พวกเจ้ามีอำนาจมากพออย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ไม่เป็นไร แค่นี้ข้าเอาอยู่อยู่แล้ว ทางที่ดีที่สุดตอนนี้ข้าต้องหาข้อแก้ตัวไปก่อน อย่างไรเสีย ตัวข้าเองก็เป็นถึงนายทหารที่มียศตำแหน่งสูง เฮ้ย แต่ก็นะ หวังว่าเจ้าคนพวกนี้จะไม่กล้ามายุ่งกับข้าแล้วนะ ใครสามารถมีอำนาจมากพออย่างนั้นเหรอ จี้เหมิง บอกเจ้านี่วิธีสิว่าใครคือผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริง เมื่อนายหยุนขอมา ข้าก็พร้อมจะจัดให้ท่านขอรับย โอ้ยบ้าเอ้ยก่อนหน้านี้พวกเรายังดูสูสีกันอยู่นี่ ก็นั่นมันเมื่อก่อน เอ้ยแล้วเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันตรงไหนวะเฮ้ยคนเขียนบททำไมต้องทำให้ข้าถูกกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเนี่ยหยุดหยุดก่อนจี้เม้งหยุดกระทืบข้าได้แล้ว เอาละจี้เม้งหยุดก่อนเออเออหยุดได้สักที ตอนนี้เจ้านะรู้หรือยังล่ะว่าใครเป็นผู้ที่มีอำนาจคนนั้น ข้าข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว เอ้ยชายผู้นั้นน่ากลัวเสียจริงขนาดท่านแม่ทัพยังโดนขนาดนี้แล้วพวกเรา นี่เจ้านะมีชีวิตอยู่มาก็ตั้งหลายกี่สิบปีแล้วและตัวเจ้าคงจะยังไม่เข้าใจคำว่าปล่อยให้กำปั้นของเจ้าเป็นคนพูดใช่หรือไม่ เจ้านะทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่กลับมาเป็นผู้ฝึกยุทธอย่างนั้นเนี่ยนะ หาอะไรเจ้าพูดเรื่องอะไรของเจ้าเนี่ย อะไรอย่างนั้นเหรออย่างน้อยๆตัวเจ้าเองก็น่าจะต้องรู้นี่ว่าเหตุผลอะไรทำไมทำให้เจ้าถึงต้องตายเออนายน้อยหยุนเอาจริงอย่างนั้นเหรอขอรับเฮ้ยโถ่เฮ้ยพูดจาไร้สาระเจ้าจะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอนี่ข้านะเป็นถึงเป็นถึงขุนนางระดับสูงของอาณาจักรเลยนะอีกทั้งข้ายังเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ของกองทัพทหารสี่แสนนายอีกด้วยเจ้าจะฆ่าข้าได้อย่างไรกันเจ้าทำเช่นนี้ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองหรืออย่างไรกันอีกทั้งเจ้ายังไม่ถามองค์จักรพรรดิเลยด้วยซ้ำหา กฎหมายและคำพูดขององค์จักรพรรดิอย่างนั้นเหรอสิ่งพวกนั้นน่ะไม่มีค่าสำหรับข้าหรอกการที่เจ้าทำให้ข้าเกือบต้องตายนั่นแหละคือโทษประหารของเจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าฆ่าข้าข้านะเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่สี่ของอาณาจักรเลยนะถ้าถ้าเกิดว่าตัวเจ้าไว้ชีวิตข้าข้าขอสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเจ้าอย่างอย่างสุดใจ โถ่เฮ้ยจี้เม้งเจ้าวางดาบลงได้แล้ว เฮ้ยฉางลี่คุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งและหาได้ยากในอาณาจักรเทียนซุย ถ้าหากเขากล้าสาบานว่าเขาจะจงรักภักดีมันก็น่าจะเป็นการดีสำหรับพวกเรา จอมยุทธขั้นที่สี่งั้นเหรอ บนเส้นทางของศิลปะการต่อสู้ จอมยุทธขั้นที่สี่อย่างเจ้ายังห่างไกลกับความแข็งแกร่งมากนักเอ๋เอาอีกแล้วคำพูดคมคายมาอีกแล้วนี่จอมยุทธขั้นที่สี่ยังห่างไกลกับความแข็งแกร่งอีกอย่างนั้นเหรอ จี้เม้ง ลงมือ ได้ครับนายน้อยหยุนเฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ้านี่คิดจะฆ่าใครก็ฆ่าเลยอย่างนั้นเหรอ เออมาครับมาครับนายน้อยหยุนค่อยๆเดิน